หมดแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนายอนงค์ครับ
นายอนงค์นะครับ
มาเอ้ยวง
เอื้อวงศ์นะครับ เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เนี่ย
อยู่ ตรงข้ามอบต
ตรงข้ามอบต
มะเฟืองอำเภอพุทไธสง
มะเฟือง อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
อ่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็พื้นที่ที่นา ถมแล้วก็สร้างใหม่
ที่นา
สร้างบ้าน
สร้างบ้านที่นายี่สิบไร่
สร้างบ้าน ยี่สิบไร่เออซื้อหยกๆเลย
ได้
ซื้อใหม่ๆ แล้วก็สั่งบ้านแล้วก็มาติดตั้งเลยนะครับ เออก็
สร้างบ้าน
เป็นไงบ้างครับ ตามที่ดูแล้ว
ก็เยี่ยม
เยี่ยมเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยม
ต้องบอกว่าเยี่ยมเลยนะครับ เอ่ออันนี้อันนี้พูดตรงๆใช่ไหมครับอ่าตรงยอกันตรงๆนะครับ
เยี่ยมมาก ครับพูดตรงๆ เพราะว่ามีคนสนใจเยอะ
คนสนใจเยอะ
ครับ
นะครับ อ่า ตามที่พี่เป็นช่าง อ่า ที่สั่งบ้านกับผมกับ อ่า เราไปจ้างช่างมาทำเองเนี่ย พี่คิดว่าอันไหน คุ้มกว่ากันครับ อธิบายให้เพื่อนๆฟัง
ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จะคุ้มจะคุ้มกว่าใช้เวลาน้อย
คุ้มกว่า ใช้เวลาน้อย
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องยืดเยื้อ
ไม่ต้องยืดเยื้อ
เออมาดู
ครับ
ดูการก่อสร้างบ่อยตัวนี้
ครับเอ่อ ก็อันนี้คือหมายถึงว่า ทุกวันนี้เนาะนะครับ ทุกวันนี้การจ้างงานการช่างก็แพง ถ้าซื้อสำเร็จก็ที่มาตรฐานนะครับ ดูแล้วของเราเป็นไงบ้างครับ มาตรฐานไหมครับ
โอเค
โอเคนะครับ
โอเค
ไม้นะครับผมไม้มาตรฐานไหมครับ
ใช้ได้ ถ้าไม่มาตรฐานครับแข็งแกร่งไว้
มาตรฐานนะครับ เอ่อ
ไม่เนี่ยดี
มาได้ดีนะครับ แต่ที่แปลกๆนะครับ ที่ปนมาก็คือเป็นเสาไม้สักนะครับ
แต่ไม่สัก
อ่าที่
ทำมาสด
อ่าทำมาสดๆนะครับ ก็เป็นของคุณพี่อนงค์นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้าน
ๆครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือสั่งเข้ามาให้ใส่ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสาไม้สักนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณพี่อนงค์มากๆครับโอเค
ครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้เพิ่มเติมให้ฟังนะครับ โอเค นะครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับพี่อนงค์สัมภาษณ์เลย
ก็เยี่ยมดีครับสั่งบ้านอย่างนี้ใช้เวลาน้อยในการติดตั้งครับ
ครับ ปีก
ไม่ไม่ยืดเยื้อดีครับ
ปีกผีเสื้อด้านบนนี้อ่าแนะนำลูกค้าหน่อยครับ สั่งมาจากที่ไหนครับ
อ่าสั่งมาจากจังหวัดแพร่ครับ
จังหวัดแพร่นะครับ อืม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็
ติดต่อได้ครับติดต่อ
ติดต่อได้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับครับผม
โอเคนะครับ โอเค สวยเลยครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
อ่า นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในตัวบ้านที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือหนึ่ง นะครับ ปีกผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ปกตินะครับ เดิมทีบ้านหลังนี้ถ้าเป็น standard นะครับ จะไม่มีปีกผีเสื้อข้างบนนะครับ จะมีให้เฉพาะกาแลนะครับ แล้วบ้านหลังนี้นะครับ เดิมทีก็จะเป็นสามห้องนอนนะครับ แต่พี่อนงตัดให้เหลือแค่สองห้องนอนนะครับ อีก ฝั่งด้านซ้ายมือผมเนี่ยที่เห็นนะครับ จะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบนบ้านนะครับ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวดูโดยรอบก่อนนะครับ แล้วก็เสาไม้ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเสาไม้ของอ่าคุณลูกค้านะครับ ที่เตรียมมาไว้ให้ในส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเสาปูนนะครับ อันนี้เสาไม้ที่โชว์อยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ด้านข้างนะครับ ขนาดความกว้างก็คือ สิบเอ็ด เมตรเท่าเดิมนะครับ สิบเอ็ด เมตรเท่าเดิม ความลึกก็คือ เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตรนะครับ ราคาเบ็ดเสร็จเฉพาะตัวบ้านก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับของผมที่เห็นอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ ก็คือจะเป็นฝั่งสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนกว้างสามคูณสามเมตรหกสิบทั้งสองห้องนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมบนบ้านกันเลยนะครับ อ่าขึ้นมาบนบ้านนะครับ ก็จะเห็นตามปกตินะครับ ก็คือแผงประตูบานสไลด์นะครับ ไม้ประดู่นะครับ ทีมช่างสีกำลังเก็บอาเรียแล้วก็เก็บพื้นลงมานะครับ ก็จะเป็นแผงบานเลื่อนนะครับ แผงไม้ประดู่ก็จะมีอยู่ในตัวบ้านอยู่แล้วนะครับ ในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนี้ก็คือมีอยู่ในตัวบ้านอยู่แล้วนะครับสำหรับหลังนี้ เปิดประตูให้หน่อยครับ ก็จะเห็นบานสไลด์นะครับ ตรงกลางจะเป็นไม้ประดู่สวยๆนะครับ ที่ทีมช่างเราทำให้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้งานก็ รอบสุดท้ายก็จะ สวยนะครับ เพราะว่าสีส่วนใหญ่ที่เราใช้จะเป็นสีพวกวูดสเตทนะครับเบเยอร์นะครับ นี่คือภายในห้องโถงที่ว่าไม่ได้กั้นห้องนะครับ รวมแล้ว ตรงจุดนี้นะครับจะเป็น ขนาด ห้า เมตรคูณ นะครับ ห้า เมตรคูณ เจ็ด เมตรนะครับ ห้องโถงตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดิมทีตรงนี้จะเป็นห้องนอน สามคูณห้า เมตรนะครับ ฝั่งซ้ายมือ นะครับ แต่ตรงนี้พี่อนง ทำเป็นห้องโถงโล่งเลยนะครับ แล้วก็ เพิ่มเติมก็คือบันไดลงด้านล่างนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะไม่มีบันไดลงด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็สั่งพิเศษนะครับ ฝั่งห้องนอนก็จะเป็นฝั่งสองห้องนอนตามปกตินะครับ สามคูณสามเมตรหกสิบทั้งสองห้องนะครับ
นี่ นางสาวใส่จังไหนล่ะนี่ ถ้ามันได้ดี
ไฟกระพริบนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟไม่พอนะครับ
นี่ได้ก็ล่ะ
อ่า เดี๋ยวผมจะพาลงไปชมด้านล่างนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นงานที่เสร็จเรียบร้อย ที่เรายังรักษาคงความมาตรฐานความแข็งแรงก็คือการได้ต่อเสานะครับปูน นะครับ ได้การขุดฝังนะครับ เทรองเสานะครับ แล้วก็เท ปูนขึ้นมานะครับ ต่อจากนี้คุณลูกค้าก็สามารถนำช่างมาทำการเหล็กปูพื้น นะครับ แล้วก็เทพื้นปูนได้นะครับ ก็จะแข็งแรงมั่นคงมาตรฐานเหมือนบ้านที่สร้างตามปกตินะครับ อันนี้ก็จะอยู่บริเวณกลางทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับ รับรองลมพายุมาแรงแน่นอนนะครับ นะครับ แต่ของเราก็ถึงมีลมพายุมาก็ อ่าไม่พังเสียหายแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่อนงวาดนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทางเพจเราตลอดนะครับ แล้วก็สอบถามกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังไว้วางใจนะครับในทีมช่างของโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยอยู่นะครับ เราจะพยายามทำงานให้มีคุณภาพเป็นที่พอใจของลูกค้าทุกท่านให้เต็ม ฝีมือนะครับ ก็คือ ทำเต็มที่นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าติดต่อสนใจสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ติดต่อกันสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้บ้านนะครับ แล้วก็ มีความมั่นคงแล้วก็แข็งแรงเสมือนบ้านสร้างเองนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม เรารักษาคุณภาพ นะครับของเนื้องานไว้ให้นะครับ หรืออยากจะมาชมที่นี่นะครับ ลืมสัมภาษณ์นะครับ ก็ติดต่อทางเจ้าของบ้านนะครับ เบอร์โทรของพี่อนงค์ครับผมฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสามสามสองหนึ่ง เก้าสี่เจ็ดศูนย์ครับ
ครับสำหรับท่านใดที่จะเข้ามาชมนะครับ ยินดีต้อนรับใช่ไหมครับพี่
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผมอ่าตรงนี้เราจุดกันอยู่ที่ตำบลมะเฟืองนะครับ
ตำบลมะเฟือง
อ่าหน้าอบตมะเฟืองเลย
ใช่
นะครับ ปักหมุดมาที่อบตมะเฟืองพุทธไธสงนะครับ
ใช่
ก็จะเห็นเด่นเลยนะครับ เป็นสง่าเลยนะครับ หลังนี้เพราะว่า
กลางทุ่งวิวสวยมาก
อยู่กลางทุ่งเลยนะครับ ก็คือบริเวณโล่งนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ทำล้อรั้วล้อมบ้านเลยเรียบร้อยนะครับ
รั้วไม้ไผ่
คาดว่าจะทำโครงการ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวด้วย
ฟาร์มวัวข้างหลัง
ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นร้านเนื้อย่างเกาหลี
ใช่ครับหมูกระทะ
เออตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพัก
ใช่
นะครับ แล้วก็จะมีคนมาชมบ้านพักสวยงามด้วย
ครับ ยินดีต้อนรับครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ติดต่อก็ทางเบอร์โทรเลยนะครับ ที่ผมให้ให้ลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็ ทุกท่านนะครับ ยังคงคุณภาพเนื้องานเนื้อไม้ไว้ รักษาไม้ไว้ต่อไปอนาคตก็ น่าจะเป็นส่วนที่แพงขึ้นนะครับ ไม้นะครับ ขอบคุณมากครับผม